สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Pearl Property นะคะ วันนี้พิงพามาดูบ้านที่แบบราคาเบาๆ แต่ว่า detail ของคุณภาพที่เนี่ยดีมากอัดแน่นมากๆเลยค่ะ ด้วยไอเดียของ Developer เองนะคะ ท่านบอกว่าอยากจะสร้างบ้านให้มีคุณภาพดีเหมือนเราอยู่เอง ที่นี่ค่ะมีบ้านแค่ 7 หลังเท่านั้น แล้วก็ราคาเริ่มต้นที่ 6.38 ล้านนะคะ ซึ่งเป็นบ้านเปล่า แต่ว่าก็จะมีรวม built in นะคะ ก็จะเป็น 7.9 ล้าน ซึ่งก็ built in นี่ก็จัดเต็ม แล้วก็คุณภาพ built in อย่างดี เดี๋ยวพิงจะโชว์รายละเอียดแต่ละ detail ให้นะคะ คุณภาพโครงการเนี่ยเหมือนที่พิงบอกว่าราคาเบาๆ แต่คุณภาพโครงการเนี่ยเยอะมาก เพราะว่าที่นี่จะมีทั้งสายไฟลงดินนะคะ มีเครื่องกรองน้ำแบบเซตใหญ่มาให้ทั้งบ้าน มี CCTV ติดให้ทั้งหมด ถนนโครงการก็มีไฟโซล่านะคะ ซึ่งเราไม่ต้องเสียค่าส่วนกลางใดๆเลย ยังไงเรามาดูรายละเอียดกันนะคะ shot by shot ตามมาจ้า ค่ะนี่ก็เป็นประตูทางเข้าหลักของบ้านนะคะ ซึ่งพิงค์ประทับใจมากๆเลย เพราะว่าประตูเนี่ยเป็นประตูไม้ใหญ่มากนะคะ สูงดูโอ่อ่าแล้วก็บานกว้างนะคะ เข้ามาปุ๊บโซนนี้ก็เป็นโซนห้องรับแขกที่ก็กว้างขวางมากนะคะ ซึ่งจะมองเห็นได้ว่าโซฟาเป็น L shape แล้วก็ผนังทีวีเนี่ยค่อนข้างที่จะมี space นะคะ ตัวชุด built-in ที่พิงค์บอกว่าถ้าเกิดเราเลือกบ้านที่พร้อม built-in นะคะ ราคา 7.9 ล้านเนี่ยก็จะมาแบบ built-in TV ทั้งเซตแบบนี้เลยนะคะ เป็นคุณภาพแบบอย่างหนาอย่างดีนะคะ ถัดมานะคะ โซนตรงนี้ก็จะเป็นโซนห้องทานอาหารนะคะ ซึ่งก็จะมีบิวไว้ให้เป็นบิวเคาน์เตอร์บาร์นะคะ เอาไว้สำหรับเสิร์ฟดื่ม วางเครื่องดื่มของเรานะคะ เคาน์เตอร์ก็จะเป็นลายหินอ่อนสีขาวนะคะ มีอ่างทั้งแก้วนะคะ แล้วก็ built-in เซตตู้ cabinet มาให้ครบแบบนี้เลยนะคะ ตัวบ้านที่นี่เริ่มต้นที่ 57.5 ตารางวานะคะ แบบ 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 216 ตารางเมตรสำหรับพื้นที่อยู่อาศัยนะคะ เป็นบ้านแบบ 2 ชั้นสไตล์ไทยโมเดิร์นนะคะ detail มากอีกแล้วค่ะ จากโซนโต๊ะทานอาหารนะคะ จะเป็นโซนครัวไทยที่เราทำอาหารได้จริง แล้วก็มีประตูปิดให้แบบนี้นะคะ เอาไว้แบบกันกลิ่นเวลาเราทำอาหารนะคะ เห็นไหมคะเพ้งบอกว่าบ้านที่เนี่ยไม่แพงแต่ว่าแบบ detail แล้วก็ความใส่ใจของรายละเอียดดีมาก มีช่องเสิร์ฟอาหารด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ที่เราทำอาหารเสร็จก็เสิร์ฟอาหารได้นะคะ ตรงนี้เป็นโซนทำอาหารจริง ก็จะมีเครื่องดูดควันเตานะคะ อ่างล้างจานติดมาให้ ตู้ cabinet เยอะแยะมากมาย นะคะ แล้วก็ช่องใส่ตู้เย็นใหญ่ พื้นที่ก็ดีค่ะ ชอบเลยไม่เล็กเลย นะคะ เราเดินไปมาสะดวก 2-3 คนอยู่ในครัวได้ทำอาหาร เพราะว่าบ้านบางหลังเนาะครัวไทยก็จะเล็กหน่อยจะทำอาหารได้ทีละคน2คนอย่างนี้นะคะ ช่องตรงนี้จะไว้สำหรับเครื่องซักผ้าก็คือมีต่อท่อต่ออะไรไว้แล้วนะคะ ก็ เป็นโซนเครื่องซักผ้าตรงนี้ได้เลย อันนี้ก็จะเป็น CCTV ที่มากับพร้อมบ้านเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราซื้อบ้านไม่ต้องมีจุกจิกนู่นนี่นี่นั่นเพิ่มเยอะนะคะ ก็เจ้าของบ้านคิดมาให้เลยว่าติด CCTV มาให้แบบนี้มีแอปกับมือถือนะคะ เปิดพร้อมใช้งาน อันนี้ก็ไปเปิดไปปุ๊บก็จะเป็นโซนซักล้างนะคะ ก็จะไม่มีอะไรปูกระเบื้องไว้ให้นะคะค่ะส่วนบริเวณด้านข้างนะคะ ก็มี กระจก ทำให้เราได้รับแสงช่วงกลางวันนะคะ ที่นี่นอกจากความสวยงามแล้วนะคะ เจ้าของโครงการเองก็ยัง ใส่ใจเรื่องหลักฮวงจุ้ยด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นทิศของหน้าบ้านนะคะ ทิศของหัวเตียง ทิศของ ห้อง นะคะต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเชื่อเรื่องตรงนี้นะคะ ก็แทบจะไม่ต้องค้นหาหรือเช็คอะไรเพิ่มเติมได้เลยที่นี่มีมาให้ครบเลย มุมนี้จะเป็นห้องน้ำแขกนะคะ แล้วก็มีห้องอาบน้ำด้วย เพราะว่าชั้น1เราจะมีห้องนอน1ห้องนะคะ เอาไว้สำหรับรับรองแขกได้ ถัดมาปุ๊บ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูที่เราสามารถเข้ามาจากทางลานจอดรถได้นะคะ ก็จะใช้เป็นประตูคีย์การ์ดล็อกนะคะ หรือใช้กุญแจปกติได้ ลานจอดรถจะจอดได้2ที่นะคะ ถ้าเข้ามาจากลานจอดรถปุ๊บ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมรองเท้า มุมห้องเก็บของนะคะ ก็ สะดวกสบาย ถัดมาปุ๊บ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่จัดไว้เป็นห้องแขกนะคะ เป็นห้องนอน แต่ถามว่าห้องนี้เราก็สามารถจะปรับเปลี่ยนฟังก์ชันตามการใช้งานหรือการอยู่อาศัยของเราได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนเป็นห้องทำงาน ห้องดูหนัง ห้องเกม ห้องนั่งเล่นนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความชอบเลยนะคะ อันนี้ก็จัดไว้เป็นห้องสำหรับแขก เวลาเรามีเพื่อนมีแขกมาก็จะได้อยู่ด้านล่างใช้ห้องน้ำด้านล่างนะคะ ก็จะได้มีพื้นที่ส่วนตัวของแขกนะคะ ตรงนี้ก็จัดไว้เป็นโต๊ะทำงานตู้ทีวีตู้เสื้อผ้านะคะ เดี๋ยวยังไงไปดูชั้นบนกันค่ะ ค่ะแล้วยังไงเราไปดูห้องนอนทั้ง 3 ห้องของชั้นนี้กันนะคะพิงจะเริ่มจากห้องนอน ทั้ง 2 ห้องที่อยู่ทางด้านฝั่งนี้นะคะ ซึ่งจะไม่ใช่ห้อง master เดี๋ยวไงจะโชว์ห้อง master หลังสุดเลย อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องนอนหนึ่งบริเวณชั้น 2 ของบ้านนะคะ ไซส์ก็ค่อนข้าง ที่จะกว้างขวางเลยล่ะค่ะ เราเดินได้รอบเตียงเลยเตียงนี้จะเป็นแบบ king size นะคะ โต๊ะข้างเตียง built in TV built in ตู้เสื้อผ้านะคะ โต๊ะแต่งหน้า แล้วก็ทุกห้องก็จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ ห้องน้ำก็จะเป็นสไตล์โมเดิร์นนะคะ ใช้สีลายหินอ่อนสีเทา สีดำนะคะ ตัดกับ sink สีขาว สุขภัณฑ์สีขาว เป็นสไตล์โมเดิร์นสวยงามมาก มี rain shower นะคะ อีกห้องนึงนะคะที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกัน กั้นระหว่าง2ห้องก็ มีความน่ารักของ built-in กระจกนะคะ เวลาเราขึ้นมาก็จะมองเห็นตัวเอง เข้ามาปุ๊บ ที่นี่จะใช้กระจกเยอะนิดนึง เจ้าของโครงการแจ้งเพียงว่าจะทำให้บ้านเนี่ยดู สว่างโปร่ง นะคะ แล้วก็ไม่มีมุมอับเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งกระจกจะช่วยสะท้อนแสงทำให้บ้านเราดู flow ก็เป็นอีกหลักฮวงจุ้ยอีกอันหนึ่ง นะคะ เตียงอันนี้ก็เป็น king size เหมือนกันนะคะ บิวหัวเตียงนะคะ ชั้นวางทีวีทุกอย่างให้ครบหมดเลย โต๊ะแต่งหน้านะคะ เก้าอี้สีสันสวยงามเนาะ ตรงนี้ก็มีหน้าต่างนะคะทำให้ห้องดู สว่าง มีกระจกสำหรับแต่งหน้า ตู้เสื้อผ้านะคะ ชั้นเก็บของทางด้านบน ห้องน้ำก็จะเป็นสไตล์คล้ายกันเลย ก็คือใช้สีโทนสีเทานะคะสำหรับกระเบื้อง ส่วนพื้นจะใช้เป็นกระเบื้องลายไม้นะคะ แล้วก็เคาน์เตอร์ก็จะเป็นสีดำนะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปดูห้อง master กันค่ะ อันนี้ก็เป็นห้อง master นะคะก็เข้ามาปุ๊บก็มีโซนโต๊ะแต่งหน้านะคะ แล้วก็ห้องน้ำ จริงๆห้องน้ำทุกห้องก็จะไซส์พอกันนะคะ ก็เป็น rain shower ทุกห้อง แต่ว่าก็ไม่เล็กไปเนาะพิงมองว่าไซส์ห้องน้ำที่นี่ทุกห้องเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเค เข้ามาแล้วไม่อึดอัด ส่วนความพิเศษของห้อง master ก็จะมี walk in closet ที่ยาวเยอะหน่อย ก็จะมี 8 ตู้เลย เพราะฉะนั้นก็ จะมีช่องเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าของคุณผู้หญิงนะคะ มีแบบบานปิดแล้วก็บานกระจกทำให้เรามองเห็นกระเป๋าแบรนด์เนมของเรานะคะ ข้างบนก็เอาไว้ใส่เก็บของเก็บกระเป๋าเดินทางได้ มี partition กั้นระหว่างเตียงนะคะ แล้วก็โซนตู้เสื้อผ้าแบบนี้นะคะ เตียงก็จะเป็นเซต king ค่ะ ห้องนอนใหญ่นี่ก็เป็นทิศดี เพราะฉะนั้นตอนเช้าก็จะได้รับแสงเช้าอุ่นๆ มีระเบียงสามารถนั่งเล่นที่ระเบียงได้ไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าตั้งเก้าอี้โต๊ะกาแฟเล็กๆได้นะคะ ถ้าเกิดชอบนั่งที่ระเบียง อันนี้ก็เป็นความพิเศษของบ้านที่นี่นะคะ อย่างที่พิงบอกคุณภาพความใส่ใจของ detail นะคะ ที่นี่ถึงจะเป็นบ้านราคาไม่แพง แต่ว่าเจ้าของโครงการใส่ใจเรื่องรายละเอียดทุกอย่างดีมากเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครกำลังมองหาบ้านราคาแบบนี้นะคะทำเลอยู่ที่ห้วยใหญ่มาบประชันนะคะ จุดตรงเนี้ยประมาณ 20 นาทีจากพัทยานะคะ ไปอ่างมาบประชันประมาณ 10 นาที ไปโรงเรียนนานาชาติต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Rugby School Regent School ธาราพัฒนานะคะ หรือว่าโรงเรียนนานาชาติฝรั่งเศสก็ประมาณ 15-20 นาทีนะคะ สะดวกสบายถ้าเกิดว่าเรามีลูกนะคะ ก็ยังไงขอบคุณมากเลยที่ติดตามชมจนจบวิดีโอนะคะ บ้านหลังนี้เริ่มต้นที่ 6.38 ล้านนะคะ แล้วก็รวม built-in จะ 7.9 ล้านนะคะ เป็นไซส์ 57.5 ตารางวา 216 ตารางเมตรพื้นที่อยู่อาศัยนะคะ 4 นอน 4 น้ำ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาในเพจของเราได้หรือว่าโทรมาได้นะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามชมฝากกดไลค์ Subscribe ให้พิงด้วย แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า บ๊ายบาย